วันนี้ครับ รายการรถถ่านพาเที่ยวครับ ก็พามาเกาะติด พามาชม Highlight สำคัญนะครับของงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ครับซึ่งบอกเลยครับว่าปีนี้เนี่ย ทุก แบรนด์นะครับ จัดเต็มจัดหนักนะครับโดยเฉพาะแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนครับเรียกได้ว่าขนทัพ product กันมาแบบจัดเต็มนะครับ มาสู้กันแบบดุเดือดมากๆเลยบอกเลยครับว่าสนุกแน่นอนครับไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากันที่มหกรรมยานยนต์นะครับ หรือว่า Motor Expo นะครับ ซึ่งบอกเลยครับคอนเซปต์ของช่องเรานะครับ ก็คือรถถ่านพาเที่ยวแน่นอนครับ เราจะมา พามาดูยนตกรรมไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยครับว่า Motor Expo ปีนี้นะครับ มียานยนต์ไฟฟ้านะครับ จากหลาย ๆ แบรนด์มา ซึ่งบอกได้เลยว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยครับท่านผู้ชม ส่วนจะไปดูที่ไหนนะครับ บอกเลยว่าเราคัดมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยกันนะครับ และสำหรับบูธแรกนะครับที่เราพามานะครับก็คือบูธของ Neta นั่นเอง อันนี้อาจจะเป็นแบบ favorite ส่วนตัวนะครับ เพราะว่า ใช้รถ Neta อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า Neta ปีนี้เขามีนวัตกรรมอะไรมาโชว์พวกเราบ้างนะครับ ก็ในส่วนของ Neta นะครับก็เท่าที่เห็นก็จะเป็น Neta X นะครับซึ่งเปิดตัวไปสักพักแล้วนะครับ ก็เป็นยนตกรรม เอส ยู วี นะครับ crossover ที่บอกได้เลยว่าสวยล้ำมากๆนะครับ ที่สำคัญมาในราคาที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแบบสุดๆนะครับ เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และนอกจาก Neta X นะครับ ก็ ตัวที่ทำยอดขายให้กับ Neta ได้อีกตัวหนึ่งไม่แพ้กันนะครับ ก็คือ ในส่วนของ Neta วี ทู นะครับ ซึ่งเป็น เอ่อเป็น Neta V ในเวอร์ชันสองนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าตัว วี ทู เนี่ยมาถึงในเวอร์ชันนี้ครับ ก็ปรับปรุง มาเยอะเหมือนกันในส่วนที่เป็นข้อบกพร่องนะครับของ Neta วี หนึ่ง นะครับในรุ่นที่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วงล่าง ในเรื่องของระบบซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับผมรวมถึงท้ายอ่าเมื่อก่อนจะโดนแซวนะว่าน้องเนี่ยเป็นแบบรถตูดห้อยใช่ไหมครับ แต่ว่า พอปรับปรุงโฉมใหม่มาแล้วเนี่ยก็บอกเลยครับมีการปรับไฟท้ายไปในแนวทางราบอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ตูดน้องดูดูสมมาตรมากขึ้นนะครับ และนี่คือ ยนตกรรมนะครับที่มาเปิดตัวนะครับในงาน Motor Expo ในปีนี้นะครับของบูธ Neta นั่นก็คือ Neta S นะครับซึ่งเป็น ดูจากดีไซน์แล้วเป็นแบบว่าเป็นสปอร์ตคูเป้นะครับผมและเห็นว่าตัวนี้เนี่ย สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้านะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใช้เวลาเพียงแค่ สามจุดเก้า วิเท่านั้น อพอพูดถึงศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใช้เวลาเพียง สามจุดเก้า วิแน่นอนครับเขามาชนกับตัว BYD Seal นั่นเองครับที่บอกได้เลยว่าตัว BYD Seal เนี่ยก็ยอดขายดีมากๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับมา ดูกันบริเวณรอบๆคันรถนะครับ ดูดีไซน์มีความเป็นสปอร์ตมากๆ ตัวนี้เหมือนเป็นเป็นเป็นกึ่งแฮชแบ็กนะ เพราะว่าท้ายเขาจะเป็นเหมือนแบบเป็นห้าประตูนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากๆเลย เมื่อกี้เราดูถึงดีไซน์ภายนอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาดูด้านในกันนะครับ ว่าภายในรถเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปรับให้เป็นเวอร์ชั่นที่นำมาขายจริงในประเทศไทยนะ เบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม ดีไซน์ก็ต้องบอกเลยครับว่าตามสไตล์ Neta นะครับ Neta เหมือนที่ Neta V เป็นหรือว่า Neta X เป็นก็จะมีจอใหญ่ๆอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าอย่างตัวนี้ก็เป็นอย่างนั้นตัวแดชบอร์ดก็จะมีเป็นเป็นคอนโซลที่ระบุทั้งความเร็ว นะครับ ในเรื่องของอัตรา การกินไฟต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วบอกได้เลยว่าภายในเนี่ย ท่านผู้ชมไม่ได้เล็กเลย เพียงแต่ว่าตัวของในส่วนของ headroom เนี่ยมันอาจจะเหลือน้อยนะครับ อย่างผมเนี่ยสูงร้อย สูงร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบหกนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ถามว่าได้ไหมก็ยังพอได้อยู่นะครับ ซึ่งขนาดรถก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วน ตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะมีที่เก็บของ โอ้ มีตู้เย็นด้วย อ่า เห็นคาดกันเห็นคาดการณ์กันนะครับ ว่ารถคันนี้น่าจะไม่ถึงล้านนะครับแต่ถ้าไม่ถึงล้านจริงไม่มีตู้เย็นมาแบบนี้ ถือว่าเก๋มากเลย นะครับ เดินทางไปไหนสะดวกเลยนะครับ ก็ สามารถที่จะแช่ เอ่อเครื่องดื่มนี้ แล้วก็ดื่ม กินไปเพื่อเรียกความสดชื่น ตัวนี้น่าจะเป็นเป็นเอ่อตัว wireless charge นะครับ แล้วก็ตัวที่วางแก้วน้ำ ท่านผู้ชมมาแบบครบครันเลย แล้ววัสดุเนี่ยบอกเลยไม่ไก่กานะฮะ วัสดุตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าเป็นคล้ายๆ เป็นเหมือนหนังกลับเป็นเหมือนกำมะหยี่อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวแดชบอร์ดตรงนี้ก็เป็น Kevlar นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติก นี่เป็นตัวกระจกนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวหลังคาเนี่ยเป็น panoramic roof นะครับผมเป็นหลังคากระจก อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ที่เมื่อมานั่งเมื่อกี้นั่งด้านหน้าไปนะฮะอันนี้นั่งด้านหลัง ก็เหมือนเดิมครับรถคันนี้เนื่องจากเป็นแบบสไตล์แบบคูเป้นะ ก็จะเป็นรถที่แบบค่อนข้างลู่ลมนิดนึงข้อเสียของมันก็แน่นอนครับ ตัว headroom เนี่ยก็จะเหลือน้อยนิดนึง แต่บอกได้เลยว่าไม่ขี้เหร่ครับกว้างขวางนะครับ มีแอร์หลังมาด้วยนะแล้วก็มีเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็เป็นเป็นตัว ยู เอส บี มาให้นะครับ ผมก็เอาไว้ชาร์จ อะไรระหว่างเดินทางได้นะครับ แล้วก็มีที่วางที่เท้าแขนมาให้ ดูสบายแต่ดูจากวัสดุดูจากอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นรถที่แบบมีราคาสูงมากนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเอื้อมถึงได้ในสไตล์เนต้าเขาแหละครับ เมื่อกี้นั่งหน้าไปแล้วนะครับ นั่งหลังรถไปแล้ว นี่ก็มาดูกันที่ on the trunk นะครับ หรือว่าตรงท้ายท้ายของมันนะครับอันนี้ก็เป็นระบบเปิดไฟฟ้านะ โอ้ท่านผู้ชม กว้างขวางมากนะ แล้วก็มีเป็นเป็นปลั๊กไฟที่ใช้ภายในด้วยนะ เป็นปลั๊กแบบสามตานะครับ ต่อพ่วงใช้ในรถได้เลยนะครับ นี่มีทั้งเป็นแบบ ยู เอส บี ด้านหลังตรงนี้มาด้วย อันนี้อะไรเอ่ย อุ้ย อ๋อเป็นพับเบาะ อันนี้ก็สามารถพับเบาะได้นะครับ แต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้ราบลงไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าตรงนี้อะไรเก็บกระเป๋าสัมภาระใหญ่ ๆ ได้แบบสบายมากเลย อ๋อ อันนี้เมื่อพับไปแล้วเป็นอย่างนี้นะ ก็สามารถกดปุ๊บพับปุ๊บเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็น่าสนใจครับ ถือว่าเป็น เป็นรถ สไตล์แบบ เป็นเป็นเป็นแฮชแบ็กกึ่งคูเป้นะท่านผู้ชม สวยแล้วก็ ดีไซน์ดูใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูอีกสักบูธหนึ่งนะครับ ผมว่าเป็นบูธไหนเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ และตอนนี้ครับเรามาอยู่กันที่อีกแบรนด์รถไฟฟ้าจากจีนแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่บอกเลยว่าเป็นแบรนด์ใหญ่มากๆนะครับผมซึ่งชอบการ Presentation ด้านหลังมากๆเลยนะครับก็บอกได้เลยว่า บี วาย ดี เนี่ยเขามี Product ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างกว้างนะครับผมมีตั้งแต่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น อย่าง Dolphin นะครับไปจนถึงล้านสองนะครับอย่างตัว บี วาย ดี เอ่อ Sealion เซเว่น นะครับผม ก็ในบูธเนี่ยครับก็แน่นอนครับ ก็เน้นขายหลักๆในเรื่องของ Dolphin นะครับ ตัวตัว Seal นะครับ Sealion หก Sealion เจ็ด นะครับที่มาเปิดตัววันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับผมแล้วก็เอ่อจะเป็นตัวกระบะนะครับหรือว่า บี วาย ดี เอ่อเป็น Shark หก นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับ ซึ่งสไตล์กระบะแนวนี้กำลังมาเลยนะ เมื่อกี้เอ่อแอบแอบไปดูนะครับ ก็มีอย่าง Riddara ที่เปิดตัวไปนะครับ ก็จะเป็นกระบะที่ไม่ได้แบบว่าเน้นในเรื่องของการเอ่อเอ่อขนส่งอะไรที่มันหนักมากๆ คือไม่ใช่กระบะเชิงพาณิชย์นะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นกระบะกึ่ง เอส ยู วี นะครับ ใช้เพื่อความอเนกประสงค์เป็นหลักนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับรอบๆ แล้วก็บรรยากาศของที่ บี วาย ดี กันนะครับ อันนี้ก็ครับก็เป็นพระเอกของบูธนี้นะครับ ก็คือ บี วาย ดี Sealion เซเว่น นะครับ ซึ่งเป็นแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนหน้านี้เขามีการเปิดตัวในในส่วนของ บี วาย ดี Sealion หก ไปนะครับผมซึ่งเป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้ที่เป็นตัวใหม่นะครับเป็น product ใหม่ของตัว บี วาย ดี เนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตัว บี วาย ดี Sealion เซเว่น เนี่ยก็มาตอบโจทย์ในตลาดกลุ่มที่เป็นแบบว่าเป็นเหมือนเอ่ออย่างตัว Tesla Model Y นะครับผมตัวหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ที่ตอนนี้มีการเปิดตัวซึ่งเป็นแบบเป็น เอส ยู วี นะเป็น เอส ยู วี ซึ่งต่อยอดมาจากตัว บี วาย ดี Seal นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะน่าจะมีความแบบด้วยความเป็น เอส ยู วี จะมีความค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็มีความเอ่อน่าจะนั่งสบายกว่านิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็มานั่งกันอยู่ที่ภายในนะครับของ บี วาย ดี นะครับ Sealion เซเว่น นะครับผมซึ่งก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกเลยว่าดีไซน์มันขยุบขยับดูเก๋ดี แผงข้างประตู นะครับ ดูขยุบขยับนะครับ เป็นเหมือนคลื่นเหมือนเป็นเกลียวนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าเขาเรียกลักษณะการดีไซน์แบบนี้ว่ายังไงนะครับ แต่ว่าแผงข้างประตูก็ดูเก๋ดีนะครับ ปกติจะเป็นแบบดึงขึ้นมาอย่างนี้ แต่อันนี้เป็นแบบว่าเปิดอย่างนี้นะฮะก็เก๋ดี ส่วนตัวแดชบอร์ดหรือว่าตัวคอนโซลเนี่ย ก็ทำออกมาค่อนข้างสวยนะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ เป็นเอ่อตัว wireless charge นะครับ ซึ่งก็จะชาร์จเร็วสูงสุด ห้าสิบ วัตต์นะ ซึ่งเหมือนจะชาร์จได้ สอง อันนะครับ วางไว้ สอง อันอย่างนี้ได้เลยนะครับ อาจจะเป็นของคนนั่งข้างๆ อันนึง ของคนขับอันนึงนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่เก็บของนะครับผม ตัวนี้เอ่อที่วางแก้วนะครับ ก็ ก็ถือว่าให้มาครบครันนะครับผมก็เหมือนเดิมครับก็มี panoramic เอ่อ roof ซึ่งเป็นหลังคากระจกแบบเต็มบานให้อีกนะครับผม และเห็นว่าตัวเบาะเบาะนั่งมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มีการ เบาะนั่งแบบปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะ อ่า ไม่รู้ปรับตรงไหนเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่ามีมีปรับอุณหภูมินะครับเป็นปีพัดลมอยู่ที่ตัวเบาะให้นะครับผม แล้วก็มีการควบคุมเอ่อเครื่องเสียงต่างๆนะครับ แล้วก็เอ่อ ให้มาอย่างครบครันนะครับเป็น Cruise Control นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์เป็น Auto Hold นะครับผมการปรับแอร์ต่างๆนะครับ ก็ผ่านจอนี้ได้เลยนะครับ ก็ตามสไตล์นะครับ และแน่นอนครับก็เป็นแบบนี้เป็นอะไรที่ชอบมากนะครับ ซึ่ง บี วาย ดี ก็มีตั้งแต่ Dolphin มาเลยนะ ปรับ ตัวหน้าจอนะครับ เป็นแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบปิดม่านได้นะ ถือว่าโอเคนะครับ วัสดุอะไรต่างๆ โอเค ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าจะเอามาชนกับตัวของ Tesla Model Y แล้วก็ตลาดของเอ่อตัว เอส ยู วี นะครับ ที่เรียกได้ว่าก็ดุดุเดือดเลือดพล่านพอสมควรนะครับ ได้นะครับ ด้วย ความอเนกประสงค์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะ ด้านหลังก็น่าจะนั่งสบายนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นแบบเป็นเป็น เอส ยู วี อะนะครับ อ่านั่งสบายเลยนะ ข้างหลังก็มีตัว support หลังค่อนข้างดีนะ นั่งสบายเลย ก็เหมือนเดิมครับมี ยู เอส บี ซี แล้วก็เป็นตัว ยู เอส บี ให้นะครับผมเอาไว้ชาร์จ ใช้ได้นะครับผมแล้วก็เหมือนมีถุงลมนิรภัยประมาณ น่าจะแปดเก้าใบนะครับ รอบคันเลย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าความปลอดภัยเนี่ยก็ไม่แพ้เจ้าไหนแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็มาอยู่กันที่ด้านหลังนะครับ ของรถเจ้า BYD Sealion เซเว่น นะครับผมซึ่ง ตัวนี้เป็น สี่จุดห้า เอส นะครับ หรือว่าน่าจะเป็นน่าจะน่าจะเป็นวัฒนธรรมใหม่ของ BYD นะศูนย์ถึงหนึ่งร้อยน่าใช้เวลา สี่จุดห้า second นะครับ หรือว่าเป็น สี่จุดห้า วินาทีนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าใหญ่นะฮะแล้วก็เก็บกระเป๋าสัมภาระได้ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผม แล้วก็มีเป็นตัว วี ทู แอล ไหม ไม่มีนะฮะก็ อ่าตัวนี้ก็ไม่ไม่ได้มีเป็นสายเป็นปลั๊กเสียบชาร์จ อเนกประสงค์อะไรเป็นปลั๊กสามตาในรถไม่มีนะครับตัวนี้ก็เป็นทั่วไป ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่อยากได้เป็นแบบว่าเป็น เอส ยู วี นะครับอยากได้อยากได้ ตัวรถที่เป็น เหมือนกับเจ้าตัว BYD Seal นะครับแต่ว่าอยากขึ้นมา มีการอัพความอเนกประสงค์ขึ้นมาเป็น เอส ยู วี อย่างตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าตลาดของตัว Hatchback หรือว่า เอส ยู วี เนี่ยค่อนข้างดุเดือดนะครับผมซึ่ง BYD ก็เข้ามาเล่นในตลาดนี้ด้วยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู แบรนด์อื่นกันดีกว่านะครับว่ามีแบรนด์ไฟฟ้าอันไหนอีกที่น่าสนใจนะครับ อันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าบูธนะครับ รถยนต์น้องใหม่นะครับผมจาก จุนเหยาออโต้นะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะครับว่าวันนี้เป็นสายการบินนะครับผมแต่ว่าลงมาเล่นในตลาดของรถยนต์ อี วี นะครับผมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารถยนต์เนี่ยน่าจะทำมาได้น่าสนใจมากนะครับผมใครที่ชื่นชอบรถยนต์ทรงสไตล์เป็นแบบว่า Tesla Model Y หรือว่า Tesla Model สามนะครับก็อาจจะถูกใจตัวนี้มากๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า รถยนต์น้องใหม่ภายใต้แบรนด์ของสายการบินนะครับจุนเหยาเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ เปิดมาด้านในบอกเลยครับว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ย ไม่ขี้เหร่เลยนะฮะตัวในเรื่องของแผงแดชบอร์ดด้านข้างเนี้ย นะตัววัสดุเนี่ยมันไม่ได้เป็นพลาสติกแบบกะโหลกกะลานะมีการบุหนังมีการบุ ตัวตัวรถมาได้อย่างดีนะครับ พวงมาลัยก็ทำมาได้กระชับมือพอสมควรนะครับ ส่วนด้านตัวบนหลังคาเนี่ย โหต้องบอกว่ามีความหรูหราพอสมควรนะนี่เป็นแบบเหมือนแบบว่าเหมือนหนังคล้ายๆคล้ายๆหนังกลับนะท่านผู้ชมทั้งแผง และที่สำคัญข้างบนเนี่ยให้ panoramic sunroof มาด้วย นะฮะ โอ้แล้วก็ตัวคอนโซลเนี่ย ที่ยาวออกมาจากหน้ารถนะ มีที่วาง wireless charge นะครับสองได้สองเครื่องเลยนะฮะ วางมือถือชาร์จได้สองเครื่องนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นกำลังไฟห้าสิบวัตต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะฮะ แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้ โหถือว่า หรูหราอยู่นะฮะคันนี้ มันสไตล์แบบว่าเหมือนสไตล์แบบเครื่องบินจริงๆนะฮะ แต่อย่างว่านะเขาทำสายการบินมานะ ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะ เป็นแบบ ทรี ดี นะฮะ ดู status ของรถเนี่ยรอบคันได้ว่าตรงไหนปิดประตูไม่สนิทตรงไหนเปิดประตูอยู่นะครับผมก็จะจะมีสถานะเตือนแจ้งตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็มีในส่วนของมัลติมีเดีย มี Apple CarPlay มาให้นะครับ แล้วก็ มีบลูทูธ นะฮะแล้วก็ หมวดของการขับขี่รถยนต์ต่างๆนะครับผม อันนี้เป็นกล้องรอบคันนะครับ ก็มีมาให้ด้วยเหมือนกัน นะปรับมุมมองเป็น ทรี ดี แบบนี้ก็ได้ อ่าเห็นไหม สุดยอดนะ ก็ถือว่าใน segment นี้เนี่ยก็มีคู่แข่งเยอะนะ อย่างตัว XPeng ก็เขาก็มีเป็นตัวเป็นเป็นเป็นแฮชแบ็กแบบนี้มานะครับ หรือว่าเอ่อ BYD เอ่อ Sealion เซเว่น ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า นะครับผมก็เป็นรถสไตล์เนี่ยนะครับ หรือว่า Tesla Model Model Y นะครับผม ตัวนี้ก็ลงมาเล่นด้วยนะครับ ก็ถือว่า โอ้น่าสนใจนะท่านผู้ชมนะ นะนี่คู่มือการใช้งานต่างๆ มีโหมดวิดีโอ Apple CarPlay สามารถโทรศัพท์นะครับ ต่อบลูทูธได้เลยนะฮะจากตรงนี้ถือว่าให้มาครบครันนะฮะแล้วก็ทัศนวิสัยดีนะฮะก็คือจอเนี่ยเหมือนจะหันมาทางคนขับอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องเหลือบมองอะไรเยอะ นะครับ ก็ถือว่ามุมมองของรถเนี่ยค่อนข้างโปร่งนะฮะแล้วก็น่าสนใจมากๆ ส่วนด้านหลังนะก็คิดว่านั่งสบายไม่แพ้กันนะ เมื่อกี้มีการปรับเบาะลงมานิดนึงนะฮะก็จะเดี๋ยวดูว่าขาจะติดไหม ก็ขาติดนิดหน่อยนะฮะเมื่อกี้กดเบาะลงมาเกือบสุดเลยนะฮะ แต่ว่าในส่วนของ headroom เนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ โปร่งแล้วก็นั่งสบายพอสมควรนะครับ โอเคเลยนะครับ ก็มีไฟด้านข้างอ๋อเป็นไฟสัมผัสอย่างนี้ด้วย น่าสนใจนะครับสำหรับแบรนด์น้องใหม่ที่เข้ามาเปิดตัว ก็ต้องบอกว่าตลาด อี วี เนี่ยเดือดจริงๆนะฮะ คู่แข่งค่อนข้างเยอะ ในส่วนของด้านหลังนะฮะ อ่า นะครับด้านหลัง กว้างขวาง ถือว่าวางกระเป๋าสัมภาระได้เยอะนะไปต่างจังหวัดขนกระเป๋าอะไรเงี้ย ถือว่าสบายเลย นะ จะได้อาจจะไม่ได้มีตัวเป็นตัวพ่วงปลั๊กสามตาให้กับเหมือนแบรนด์อื่นๆที่ให้มา ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับที่น่าสนใจนะครับ ใน range ของเป็นตัวของตัวตัวแฮชแบ็กนะครับเป็นรถ S กึ่ง เอส ยู วี นิดนึงนะครับผมจากแบรนด์จุนเหยานะครับผมแล้วก็เห็นว่าโปรโมชั่นพิเศษในงานนี้ก็มีนะครับก็คือจะมีตั๋วเครื่องบินให้สี่ครั้งต่อปีนะ โอ้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ ใครชอบเดินทางสายเดินทางนะครับก็สามารถใช้ สิทธิ์รับตั๋วเครื่องบินนะครับ สามารถไปเที่ยวได้นอกจากจะซื้อรถเนี่ยยังสามารถไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวต่างจังหวัดได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมน่าสนใจทีเดียวสำหรับแบรนด์น้องใหม่นะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่มาเปิดตัวรถยนต์ใหม่ในวันนี้นะครับ ก็คือแบรนด์ของ Deepal นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่า Deepal เนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ จากการเปิดตัว เอส ยู วี อย่าง เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ หรือว่าตัว รถรุ่นอื่นๆนะครับ ที่เขานำมาขายนะก็ประสบความสำเร็จพอสมควรไม่แพ้กับ บี วาย ดี เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาเคลมว่าเป็นทั้งรถเก๋งได้นะครับ เป็น เอส ยู วี ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สามารถเป็นรถกระบะที่อเนกประสงค์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่า detail ต่างๆเป็นยังไงนะครับ แล้วก็วันนี้มีการเปิดตัวไปนะครับ ราคาสตาร์ทเริ่มต้นที่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวมอเตอร์คู่นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ซึ่งในช่วงนี้เป็นราคา presale เท่านั้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวนี้เป็นตัวของมอเตอร์คู่หรือว่าเป็นตัวท็อปของเขานั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เป็นมือจับประตูนะครับผม ก็เป็นสไตล์รถ จีนใหม่ๆนะครับผม ต้องบอกว่าภายในเนี่ยทำได้ค่อนข้างพรีเมียมนะครับผมในสไตล์ของฉางอันเขานะครับ มีการบุหนังนะครับ มีการบุข้างประตูนะครับ เป็นไม้เอ่อเป็นเป็นเป็นเหมือนแบบกึ่งตัวเอ่อลายไม้ลายเคฟล่านะครับ สวยนะฮะ นะตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่ามานั่งแล้วเนี่ยก็รู้สึก โปร่งโล่งนะครับ แล้วก็กว้างขวางนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวจอควบคุม สิ่งต่างๆรถมันจะเป็นโหมดการขับขี่นะครับสถานะแบตเตอรี่ต่างๆ ก็จะโชว์บนจอนี้นะครับ เหมือน รถไฟฟ้าทั่วไปนะครับผม แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้มันมีกิมมิคนะฮะนอกจากในเรื่องของความอเนกประสงค์ที่ให้มาเรื่องของแดชบอร์ดต่างๆ ความหรูหราต่างๆ ช่องเก็บของต่างๆเนี่ย นะฮะ และและดูแดชบอร์ดตรงนี้นะฮะมันมีความโค้งเข้าไปนะ คนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะก็จะรู้สึกกว้างขวางนะฮะเห็นไหมมันมีความโค้งเข้าไป นะก็จะรู้สึกกว้างขวางมากขึ้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบภายในของรถทั่วไปก็จะนั่งนั่งค่อนข้างโปร่งโล่งสบายนะครับผมมี panoramic sunroof มาให้ นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า ความเก๋ไก๋อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันคืออะไรนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกิมมิคนะครับของรถคันนี้นะครับ ที่เขาเคลมว่านอกจากจะเป็นรถเก๋งนะครับเป็น เอส ยู วี แล้วยังสามารถเป็นกระบะอเนกประสงค์ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เปิดไปทีละ step นะฮะก็จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะ นี่ อ่า อ้าว เอาลองกดตรงนี้ นี้ใช่ไหม
นี่ไงมันเลื่อนละ นี่
นี่แหละ อ่า เออ เก๋นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ไลฟ์สไตล์แบบหลากหลายนะครับอยากจะเอาไปลุยด้วยอยากจะใช้ขนของด้วยนะฮะหรือว่าเอ่ออยากจะใช้ในเมืองนะครับสะดวกสบายก็ถือว่าคันนี้ตอบโจทย์นะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมหนึ่งนะฮะที่เรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วเมื่อกี้เห็นเขาบอกนะว่าเป็นการที่เขาเอามาชนนะสู้กับ Cybertruck นะครับของ Tesla นะก็ต้องบอกว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะฮะ นะแต่วันนี้ตัว Cybertruck ไม่ได้มาโชว์ที่งานนะครับก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ เก๋มากๆนะฮะ แต่นอกจากนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆอีกนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีแบรนด์ไหนกันอีกบ้างครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Riddara นะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จักแบรนด์ Riddara มาก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปศึกษาจริงๆเนี่ยเขาเป็นแบรนด์อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของ Geely อีกทีนึงนะครับซึ่ง Geely เนี่ยเป็นบริษัทค่อนข้างใหญ่นะผมก็จะมีรถหลายๆแบรนด์นะครับอยู่ในเครือของเขานะไม่ว่าจะเป็น Zeekr นะครับ Volvo นะครับ Riddara นะครับผมหรือว่าแบรนด์อื่นๆนะครับก็มีอีกหลายแบรนด์เลยนะครับที่อยู่ภายใต้ การกำกับดูแลของแบรนด์ Geely นะครับผมซึ่ง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่มีการเปิดตัวรถกระบะนะครับผมที่ประเทศไทยก็ต้องบอกว่า ตอนนี้นะครับมีการแข่งขันในเรื่องของกระบะนะครับถึง เอส ยู วี เนี่ยค่อนข้างสูงและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์น่าสนใจมากๆนะท่านผู้ชม ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โหดีไซน์เขาทำออกมาได้ค่อนข้าง ล้ำนะครับแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับผมสวยมากๆนะครับผม เมื่อเป็นกระบะนะครับผมปรับสไตล์มาเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า กระบะตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้งรุ่นของขับสองนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมก็จะมีให้เลือกนะครับผมแต่ว่าก็จะเป็นกระบะแบบสี่ประตูทั้งหมดนะฮะ แล้วก็น่าสนใจมากๆครับผู้ชม ด้วยราคาเปิดตัวเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับตัวเริ่มต้นนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในเลนราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวรถนะครับแล้วก็ภายในของรถเป็นยังไงบ้างนะครับ หัวรถค่อนข้างสูงอยู่นะ หรือไม่ชินไม่รู้ ต้องบอกก่อนนะครับว่า Riddara เนี่ยเป็นไม่ใช่กระบะเชิงพาณิชย์นะแต่ว่าเป็นกระบะที่ มีทั้งช่วงล่างออกมาก็จะเป็นสไตล์ เอส ยู วี นะครับก็เป็นจะเป็นรถ เอส ยู เป็น เอส ยู วี ที่เป็นกระบะอเนกประสงค์อ่ะพูดกันอย่างนี้ดีกว่านะครับผมก็อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการขนส่งอะไรที่แบบหนักๆก็ช่วงล่างเขาไม่ใช่ช่วงล่างแหนมก็เป็นช่วงล่างเหมือน เอส ยู วี เหมือนรถเก๋งทั่วไปนั่นแหละนะต้องบอกว่าภายในเนี่ยตกแต่งออกมา ได้น่าสนใจมากๆนะเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะแล้วก็ ตัวแดชบอร์ดตัวคอนโซลต่างๆเนี่ยบุเป็นหนังนะครับอย่างดีนะครับถ้าพูดจะเป็นกระบะนี่แทบไม่อยากจะเชื่อว่าอยู่ในรถกระบะเลยนะฮะ ก็เป็นเหมือนแบบสไตล์ เอส ยู วี นะฮะ แล้วก็มีหน้าจอนะครับผมมีคอยควบคุมตรงกลางระบบต่างๆแต่เนี่ยหน้าจอไม่ได้เปิดไว้นะ ตัวนี้นะครับก็จะเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปนะครับผมแล้วก็จะมีแผงตัวกดไฟฉุกเฉินตัวนี้นี่ปกติแล้วก็จะมีแท่นเอ่อ wireless charge ตรงนี้นะครับวางมือถือชาร์จด้วยอันหนึ่งนะครับผมมีหัวเกียร์ต่างๆโอ้ดูดีมากเลยนะ หัวเกียร์อย่างนี้ นะทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีมีโหมดการขับขี่สามแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco เอ่อโหมดธรรมดาแล้วก็เป็นโหมดสปอร์ตนะครับผม นะก็สามารถใช้ได้ตามสถานการณ์การขับขี่ได้เลยนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นระบบไฟนะครับผม อ่า อันนี้เป็นกระจก นะฮะ แล้วก็ตัวในตัวของตัวมาตรวัดความเร็วหรือว่าหน้าจอเขาจะเป็น จะเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเป็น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 ดิจิตอลนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกไว้นะครับจริงๆเนี่ยทำออกมาโอเคทุกอย่างนะข้อเสียน่าจะเป็นเรื่องเดียวนะคือเรื่องระยะทางการวิ่งของแบตเตอรี่ก็วิ่งได้เฉลี่ยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสามร้อยแปดสิบนะฮะหรือว่าสี่ร้อย นะกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับผม อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็ไม่ได้คับแคบนะครับก็นั่งนั่งสบายได้อยู่ ตามสไตล์แบบรถปิกอัพ นะ ถือนั่งสบายมีแอร์หลังมาให้นะครับผม เบาะก็เป็นเบาะหนังนะ ก็ในพื้นที่ในส่วนของ headroom เนี่ยก็เหลือสบายๆนะครับสูงร้อยเจ็ดสิบหกร้อยแปดสิบนั่งกันสบายได้อยู่นะครับ อืม ถือว่าโอเคนะครับตกแต่งมาค่อนข้างสวยนะครับภายใน ก็คือ ไม่ใช่สไตล์แบบรถ กระบะ พาณิชย์นะไม่ก็มีความตกแต่งให้ดูหรูดูดีอยู่ และนี่ครับก็เป็น ด้านหลังนะตัวนี้ก็เป็นเหมือนเป็นตัวเสียบชาร์จนะฮะก็จะสามารถ ตัวนี้ก็เป็นตัวเสียบชาร์จนะก็สามารถชาร์จ เอ ซี ดี ซี ได้นะครับผมในต่างจังหวัดก็สามารถชาร์จไวได้ นะ
กดได้ครับผม
อันนี้ก็ เป็นตัว เปิดท้ายกระบะ เออ ก็ต้องบอกว่า ช่วงล่างไม่ใช่ช่วงล่างแหนบนะครับย้ำอีกครั้งก็ ขน อะไรหนักๆมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้มากนะฮะแต่ว่าใครมีข้าวของเวลาไปต่างจังหวัดนะครับผมก็สามารถใช้ส่วนตัวนี้ขนกันไปได้นะครับผมหรือว่า จะเอามาใช้แบบสไตล์ไทยๆอย่างบ้านเราก็ช่วงสงกรานต์นะครับอาจจะขนถังน้ำขนอะไรนะครับ ไปเล่นน้ำอะไรได้นะฮะและอีกสำคัญหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขานะฮะ นี่เลย นะฮะ สายแคมปิ้งต้องถูกใจสิ่งนี้โอ้โหปลั๊กสามตาให้มาสี่รูนะฮะบวกกับที่เป็นแบบว่าตัวชาร์จอย่างนี้ให้มาอีกนี่ นี่ฮะ มีมีเป็นตัวปลั๊กไฟเปิดปิดอย่างนี้มาให้มาด้วยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับแล้วก็น่าใช้มากครับเวลาขับไปต่างจังหวัดนะฮะ ถือว่า Riddara เนี่ยก็เป็นรถ แบรนด์หนึ่งนะฮะน่าใช้ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าศูนย์บริการนะอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ว่า ชื่อชั้นของความเป็นจีลี่นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ มีแบรนด์อยู่ภายใต้เครือแล้วก็เป็นรถยนต์ที่มีคุณภาพนะพอสมควรก็มีหลายสีสีนี้ก็สวยนะสีสีเป็นสีเหมือนเป็นสีเทาๆนะแล้วก็มีสีเขียวด้านนู้นนะครับก็จะเป็น ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งน่ารักน่ารักนะฮะ อันนี้คือ Riddara นะครับผมรถยนต์เอ่อเป็นเป็น กระบะอเนกประสงค์นะครับที่เรียกได้ว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่บูธของจีเอ่อเข้ามาที่บูธของ Riddara ได้เลยนะครับผมจะอยู่ข้างๆบูธของ Zeekr ที่เป็นรถที่อยู่ในเครือเดียวกันก็คือในเครือของจีลี่นั่นเองนะครับ